สวัสดีครับ ผมคิดว่าอยากจะเอาเรื่องของที่ผมเล่าในไลฟ์นะครับมาสรุปให้เป็นประเด็นสั้นๆนิดหนึ่งนะครับ โดยวันนี้เนี่ยจะเริ่มจากเรื่องของอาการปวดหัวซะก่อนนะครับ ว่าปวดหัวอะไรบ้างที่มันอันตรายเราจำเป็นจะต้องรีบไปหาหมอนะครับ แล้วบางครั้งเนี่ยเราอาจจะต้องทำ CT สแกนสมองเดี๋ยวนั้นเลยนะครับ ก็ลองฟังกันดูแล้วกันนะครับ พบกับผมนะครับนายแพทย์ธนี ธนียวันนะครับ เป็นอาจารย์แพทย์อยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกาเชี่ยวชาญโรคปอดการปลูกถ่ายปอดและวิกฤตบำบัดนะครับ เรื่องของปวดหัวนะครับ มันมีหลากหลายสาเหตุเลยทีเดียวนะครับ เช่นบางคนเป็นออฟฟิศซินโดรมนะครับ บางคนไม่สบายเป็นหวัดก็ปวดหัวได้นะครับ บางคนอากาศร้อนก็ปวดหัว บางคนเป็นไมเกรนบ้างนะครับ แต่มันจะมีการปวดหัวบางประเภทเท่านั้นนะครับที่มันอันตรายมากๆนะเพราะว่า ผมเชื่อเลยนะครับ หลายคนคงจะเคยฟังข่าวบางข่าวที่ว่าเฮ้ยทำไมคนนั้นปวดหัวสักพักหนึ่งแล้วมันไม่หายแล้วอยู่ๆอีกวันหนึ่งตายไปเลยนะครับ หรือคนนี้ปวดหัวแล้วสักพักหนึ่งกลายไปเป็นเนื้องอกในสมอง เราจะเป็นแบบนั้นหรือเปล่านะครับ ก็สิ่งนี้ที่ผมอยากให้ทุกคนเข้าใจกันนะครับ โรคอะไรบ้างที่ทำให้เรากังวลนะว่ามันอันตราย ก็คือ 1. เนื้องอกในสมอง อันนี้แน่ๆอยู่แล้วนะครับ เป็นมะเร็งในสมองหรือเป็นเนื้องอกชนิดอื่น อันที่ 2 เส้นเลือดแตกในสมอง อันนี้อันตรายละถูกไหมครับ เราก็ต้องรู้อาการมันเป็นยังไง อันที่ 3 คือมีการติดเชื้อในระบบประสาทส่วนกลางก็คือตรงเยื่อหุ้มสมองแล้วก็ตัวเนื้อของสมองเองนะครับ พวกเนี้ย3อย่างนี้นะครับเป็นสิ่งที่เราต้องรู้อาการของมันเลยนะครับ เพื่อแยกกับเหตุผลอย่างอื่นนะ อาการอะไรบ้างที่เราจำเป็นจะต้องไปหาหมอแล้วก็อาจจะต้องทำ CT scan นะครับ ข้อแรกก่อนนะถ้าเราไม่เคยปวดหัว มาก่อนนะแล้วอยู่ๆเรามาปวดหัว โดยเฉพาะได้ปวดหัวที่แบบรุนแรงมากที่สุดในชีวิตอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยแปลว่าอาจจะมีการแตกของเส้นเลือดที่อยู่ในสมองเราก็ได้นะครับ นะพวกนี้จะปวดหัวแบบรุนแรงมากที่สุดในชีวิตเลยคือมันทนไม่ไหวเลยไม่เคยปวดแบบนี้มาก่อน แล้วมันปวดจะตายเอานะครับ ถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยนะฮะ ต้องรีบไปหาหมอที่โรงพยาบาล อย่าไปเอายามากินบรรเทาอะไรเอง เพราะว่ามันจะช่วยไม่ได้นะครับ แล้วถ้าช้าไปเนี่ยหลายคนเสียชีวิตนะครับ บางคนบอกว่าขอกินยาแล้วนอนพักก่อนแล้วไม่มีโอกาสตื่นอีกเลยนะครับนั้นถ้าปวดหัวรุนแรงที่สุดในชีวิตต้องไปหาหมอเสมอนะครับ หมอก็จะทำ CT สแกนสมองดูว่ามีโอกาสมีเจอเลือดออกอยู่ตรงไหนไหมนะฮะแล้วถ้าเกิดสมมุติว่าไปตรวจแล้วมันไม่เจอเลือดออกในสมอง เราก็ยังนิ่งนอนใจไม่ได้นะครับ ถ้าความสงสัยของคุณหมอเขายังสูงอยู่ เช่นว่าตรวจร่างกายแล้วนอกเหนือจากอาการปวดที่มันเป็นมากๆ แล้วความดันเราขึ้นสูงในตอนนั้นนะครับ มีคอมันตึงๆอย่างเงี้ยนะครับ หมอเขาดึงคอแล้วไอ้คอมันตึงเหลือเกิน แบบนี้แสดงว่า เลือดที่ออกในสมองตรงนี้นะครับมันไปทำให้เกิดการระคายเคืองตรงไขสันหลังของเรานะครับตรงเยื่อหุ้มสมองตรงนี้ มันก็เลยเกิดอาการพวกนี้คอตึงแล้วก็เจ็บขึ้นมานะครับพวกนี้คุณหมอก็อาจจะต้องเจาะเอาน้ำไขสันหลังมาตรวจนะครับและในน้ำไขสันหลังนั้นก็อาจจะเจอว่าเฮ้ยมันมีเลือดออกมาแล้วนะครับกรณีแบบนี้ก็ต้องรีบเข้ารักษาในโรงพยาบาลนะครับดังนั้นกรณีที่1ปวดหัวรุนแรงมากๆแบบที่ไม่เคยเป็นมาก่อนนะครับ อันที่2สำหรับคนที่เคยปวดหัวอยู่เรื่อยๆแล้วถ้าอยู่ดีคืนดีขึ้นมาเนี่ย วันดีคืนดีขึ้นมาเนี่ยอาการปวดหัวมันแปลกไปจากเดิมนะครับ จากแต่ก่อนเราปวดแบบตุ๊บๆอยู่ข้างๆเนี่ยไม่ค่อยมีอะไรหรอกแต่วันนี้มันปวดลักษณะผิดไปจากเดิมเราไม่เคยปวดแบบนี้มาก่อนไอ้อย่างเงี้ยก็ต้องรีบไปหาหมอเหมือนกันนะครับอย่านิ่งนอนใจเพราะว่ามันมักจะเป็นสัญญาณเตือนของโรคอะไรที่มันอันตรายมากกว่านั้น อาการปวดหัวอันที่3คือถ้าเราปวดหัวแล้วมีอาการอ้วกพุ่งเลยนะครับปกติบางคนที่เป็นไมเกรนอาจจะบอกว่าเนี่ยเราก็ปวดหัวไมเกรนของเราอยู่แล้วนะแล้วมันก็อ้วกได้เหมือนกันนะบางทีเราเป็นไมเกรนหนักๆเราก็อยากจะอ้วกนะครับแต่อ้วกแบบไมเกรนเนี่ยมันอ้วกธรรมดาเหมือนอ้วกมาข้างแบบเต็มพื้นอย่างเงี้ยธรรมดานะแต่ว่าอ้วกของคนที่ผมกำลังบอกเนี่ยมันพุ่งเลยเหมือนกับว่ามันกั้นไม่อยู่แล้วแล้วก็อ้วกมันพุ่งติดผนังอะไรอย่างเงี้ยเยอะๆอย่างนั้นเลยนะครับ อันเนี้ยมันแปลว่ามีการเพิ่มขึ้นของความดันในโพรงกะโหลกศีรษะอย่างฉับพลันนะครับมันก็เลยอ้วกแบบนั้นแล้วก็ปวดหัวมากๆนะอาจจะเป็นจากการที่มีเลือดออกในสมองเมื่อตะกี้ก็ได้นะครับหรืออาจจะเป็นจากการที่มีเนื้องอกในสมองหรือมีความดันในโพรงกะโหลกศีรษะสูงจากเหตุผลอื่นก็ได้ดังนั้นคนที่ปวดหัวมากๆจนกระทั่งอ้วกพุ่งเนี่ยต้องไปหาหมอนะครับ อันที่4คือถ้าสมมุติว่าเรานอนหลับอยู่ แล้วเราปวดหัวมากจนต้องตื่นขึ้นมาไอ้นี่ไม่ปกติแล้วครับนะ โดยทั่วไปเนี่ยถ้าเราปวดหัวมากๆเราจะหลับได้ถูกไหมครับเราหลับแล้วมันอาจจะดีขึ้นแต่ไอ้โรคเนี้ยบางคนเนี่ยนะครับถ้าเราตื่นมาเพราะเราปวดหัวมากจนทนไม่ไหวจนต้องตื่นแปลว่ามันน่าจะมีโรคอะไรที่ร้ายแรงอยู่ในสมองของเรานั่นแหละครับต้องรีบไปตรวจทันทีนะครับ นี่ต้องรีบไปตรวจทันที อันที่5ถ้าเรามีอาการปวดหัว ร่วมกับอาการทางระบบประสาทอื่นยกตัวอย่างเช่นหน้าเบี้ยวพูดไม่ชัด แขนขาข้างใดข้างหนึ่งอ่อนแรงนะครับอันนี้แสดงว่าน่าจะมีเส้นเลือดแตกในสมองจนกระทั่งมันไปกดเนื้อสมองที่ใช้ในการควบคุมหน้าข้างนั้นหรือว่าลำตัวข้างนั้นแขนขาข้างนั้นนะฮะหรือว่า ประสาทในการควบคุมการพูดนะพวกนี้ถ้าเสียไปนะแล้วมีการปวดหัวมากๆต้องรีบไปหาหมอเดี๋ยวนั้นเลยนะครับรอไม่ได้นะครับรอไม่ได้นะ อาการปวดหัวอีกอย่างหนึ่งซึ่งเกี่ยวข้องกับระบบประสาทคือถ้าเราปวดหัวแล้วเราตามัน ไม่ใช่มัวนะครับมันเห็นภาพซ้อนนะครับตรงนี้ต้องแยกให้ดีนะครับคำว่ามัวกับคำว่าภาพซ้อนไม่เหมือนกันนะครับมัวมัวเนี่ยนะครับ คือมันเหมือนกับเรามองผ่านกระจกที่มันไม่สะอาดเราจะเห็นมัวมัวนะฮะอันนี้ไม่มีปัญหาอะไรนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องโรคอาจจะเป็นไมเกรนอาจจะเป็นสายตาสั้นหรืออะไรสักอย่างก็ได้นะครับแต่ว่าคำว่าภาพซ้อนเนี่ย มันเหมือนกับเรา ทำตาเหล่แล้วเราเห็นภาพมันซ้อนกันอย่างเงี้ยนะครับไอ้อย่างเงี้ยแปลว่ามีปัญหาละนะครับคือส่วนใหญ่แล้วถ้าปวดหัวร่วมกับอาการภาพซ้อนเนี่ยนะครับมันอาจจะมีการที่เลือดมันไปกดโดนเส้นประสาทของตาทำให้เกิดตามันเห็นภาพซ้อนแบบนั้นขึ้นมานะฮะดังนั้นเรื่องนี้ต้องไปหาหมอเดี๋ยวนั้นเลยนะครับ อีกอย่างหนึ่งอันที่6นะฮะคือเรื่องของการที่ท่านสงสัยว่าตัวเองเนี่ยอาจจะมีเยื่อหุ้มสมองอักเสบสมองอักเสบนะครับอาการมันเป็นยังไงข้อแรกส่วนใหญ่แล้วนะครับทั้งหมดเลยมันจะมีไข้ นะจะมีไข้ แล้วก็มีอาการปวดหัว ร่วมกับมีอาการตึงบริเวณคอนะครับมันจะไม่เหมือนออฟฟิศซินโดรมนะออฟฟิศซินโดรมเนี่ยไม่มีไข้นะครับบางคนจะมีเอ้ยตึงๆฉันเป็นสมองอักเสบเป็น อะไรสักอย่างอักเสบในหัวหรือเปล่าไม่ใช่นะครับพวกนั้นไม่เกี่ยวกันแต่พวกนี้ที่เป็นนะครับคือเขาจะมีเรื่องของ เนี่ยเส้นประสาทต่างๆเนี่ยหรือว่าไอตัวเยื่อหุ้มสมองเนี่ยมันอักเสบพอมันอักเสบปุ๊บมันก็จะตึงพร้อมๆกับมีไข้ในคนพวกนี้นะครับเวลาที่เราจับให้เขางอคอลงเนี่ยเขาจะไม่เอาไม่งอเลยมันจะต้านไว้อะเพราะว่าถ้างอมันเจ็บมากนะครับคนเหล่านี้นะครับก็ต้องรีบไปหาหมอ หรือถ้าปวดหัวแล้วมีอาการสับสนซึมลง อย่างเช่นถ้าเราเห็นคนหนึ่งเขาปวดหัวแล้วเขารู้สึกพูดไม่รู้เรื่องเลยอะพูดไม่รู้เรื่องอ้อแอนะครับหรือว่ามึนงงไม่รู้อยู่ที่ไหนนะครับหรือบางทีก็ปลุกไม่ค่อยจะตื่นคือปลุกแล้วก็ตื่นมาแป๊บนึงก็นอนหลับต่อ ไอ้อย่างเงี้ยไม่ใช่แปลว่าเขาปวดหัวแล้วเขาเพลียนะครับท่านต้องระวังนะถ้าปวดหัวมีไข้แล้วก็ปลุกไม่ค่อยตื่นไปหาหมอเลยครับ ไปหาหมอเพราะว่าหลายๆครั้งเนี่ยเราจะเจอกรณีบางกรณีเหมือนกันที่มาโรงพยาบาลทันเนี่ยผมเคยถามญาติคนไข้ที่นำส่งเนี่ยเขาบอกว่าเนี่ยพ่อเขาเนี่ยนะครับก็เห็นเป็นไข้ไม่ได้คิดอะไรคิดว่าคงจะไม่สบายธรรมดากินยาแก้ปวดแล้วก็เข้านอนนะฮะแล้วเห็นสายแล้วไป เห็นสายแล้วก็ไม่ยอมตื่นสักทีก็เลยไปปลุกนะไปปลุกพ่อก็แบบเอามือปัดทิ้งก็รำคาญนะอยากจะนอนต่อแล้วก็ กวนอะไรคนจะนอนนะครับ แต่ว่ามันสายแล้วไงครับเป็นไม่ใช่เวลาปกติที่เขาควรจะนอนนะเขาก็จะไม่อยากตื่นเขาจะเป็นอย่างเงี้ยนะ แล้วสุดท้ายคือก็ พ่อคงเพลียมั้งเดี๋ยวหาข้าวหาน้ำมาให้กินเอายาให้กินแล้วคงนอนหลับต่อ วันนั้นนะครับ4 โมงชัก มาโรงพยาบาลโชคดีที่มาทันรักษาได้นะครับ ดังนั้นถ้าซึมลงปวดหัว ไม่ต้องรอแล้วครับนะถ้าเราสงสัยว่าแค่ไหนเนี่ยแค่คำว่ามีความว่าสงสัยว่าไม่ปกติคุณไม่ต้องรออยู่ที่บ้านแล้วเอาพามาโรงพยาบาลเลยไม่ต้องไปถามใครทั้งสิ้นถ้าเราสงสัยแปลว่าเฮ้ยเราปลอดภัยไว้ก่อนเอาไปโรงพยาบาลถ้าไปตรวจที่โรงพยาบาลแล้วไม่เป็นอะไรก็ยังสบายใจหน่อยแต่ถ้ามันเป็นอะไรเราจะได้จัดการรักษาได้นะครับ ที่เหลือคงจะทราบกันดีถ้าเรามีปวดหัวมากๆแล้วชักนะอย่างเมื่อกี้ที่บอกว่าถ้าปวดหัวแล้วชักอันนี้แน่นอนอยู่แล้วนะครับรักษาเองไม่ได้นะครับต่อให้เรามีโรคลมชักอยู่ก่อนก็ตามนะครับบางคนบอกว่านี่ก็เป็นปกติของเขาเขาก็ชักเรื่อยๆของเขาแต่เราลืมสังเกตอะไรสักอย่างนะครับว่าปกติโรคลมชักเนี่ยมันไม่ควรปวดหัว มันจะชักมันก็ชักอย่างเดียวมันไม่ปวดหัวนะครับแต่ถ้าชักแล้วปวดหัวไปหาหมอครับอาจจะต้องทำ CT สแกนในสมองดูว่ามีความผิดปกติตรงไหนมีเนื้องอกมีอะไรอย่างนี้อยู่หรือเปล่านะครับ อีกอันนึงคือถ้าท่านมีภูมิต้านทานที่บกพร่องแล้วปวดหัว นะครับ โดยเฉพาะถ้าไม่เคยเป็นแบบนั้นมาก่อนต้องไปหาหมอเสมอเช่นในคนไข้ที่มีโรค HIV โรคเอดส์นะฮะ คนไข้ที่รับประทานยากดภูมิต้านทานอยู่ ไม่ว่าจะเป็นคนไข้โรค SLE คนไข้รูมาตอยด์คนไข้ลำไส้อักเสบนะครับหรืออะไรก็แล้วแต่ที่จำเป็นจะต้องกินยากดภูมิต้านทานคนไข้ปลูกถ่ายอวัยวะชนิดต่างๆถ้ามีอาการปวดหัว นะครับ คนเหล่านี้ที่ภูมิต้านทานบกพร่องต้องไปหาหมอเสมอนะครับต้องไปหาหมอเสมอ อีกอย่างหนึ่งซึ่งจะแถมให้ก็คือถ้าเกิดว่าคนไหนที่รู้ตัวเองว่าคนเราเนี่ยเป็นความดันโลหิตสูงนะครับแล้วมีเครื่องวัดความดันอยู่ที่บ้านนะครับบางคนอาจจะบอกว่าเฮ้ย เราปวดหัวมันเป็นเพราะความดันสูงแต่บางคนก็จะบอกว่า ความดันสูงมันถึงทำให้เราปวดหัวในกรณีแบบนี้ไม่ต้องเถียงกันเยอะนะครับถ้าความดันมันขึ้นถึง180ตัวบนนะครับตัวล่าง110นะแล้วปวดหัวนะครับไปหาหมอเลยครับไม่ต้องรออยู่ที่บ้านแล้วเพราะว่าบางครั้งเนี่ยเหตุผลนะ มันมีอะไรที่รุนแรงกว่านั้นที่เรากลัวก็คือความดันที่มันสูงจนเกินไปนะครับมันทำให้สมองของเราเนี่ยทำงานไม่ได้แล้วก็บางคนเนี่ยมีการชักมีเลือดออกในสมองหรือบางคนมีอาการทางระบบหัวใจหรือระบบไตที่มันเสียไปได้ถ้าเราปล่อยมันไว้นะครับโดยเฉพาะในคนที่มีประวัติความดันโลหิตสูงที่คุมยากๆหรือถ้าเรามี ผู้หญิงตั้งครรภ์อันนี้ตั้งครรภ์ก็อีกกรณีหนึ่งเหมือนกันถ้าตั้งครรภ์แล้วปวดหัวมากๆไม่เคยเป็นมาก่อนนะครับไปหาหมอเลยครับเรารอที่บ้านไม่ได้แล้วนะครับพวกนี้อาจจะต้องทำการตรวจพิเศษดูว่ามันมีเหตุผลอย่างอื่นเช่นความดันสูงจนกระทั่งทำให้เป็น ปัญหาในสมองหรือเปล่าหรือถ้าเป็นในผู้หญิงก็เป็นครรภ์เป็นพิษหรือเปล่านะครับที่เราต้องรีบรักษาอยู่นั้นนะครับโอเควันนี้ก็เล่าคร่าวๆเท่านี้แล้วกันนะครับในแง่ของกรณีว่าปวดหัวแบบไหนที่จะต้องไปรีบไปหาหมอนะครับ วันนี้ถ้าใครมีใครสงสัยก็สอบถามมาแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ